เป็นนักแสดงไม่โดดเด่นแต่พอเป็นผู้สร้างผู้กำกับกลายเป็นมือหนึ่งที่มีไอเดียบรรเจิดจนเกิดเรื่องไม่คาดคิด ปัญญาชนคือคนที่ใช้ปัญญาชนปัญหาปัญหาชนคือคนที่เจออะไรก็ตามจะบอกว่าเป็นปัญหา แม้ในฐานะการเป็นนักแสดงของอดีตพลตำรวจประจำสถานีตำรวจนครบาลสามเสนจะไม่โดดเด่นหรือสร้างชื่อเสียงให้กับเขาตามที่มุ่งหวังแต่สำหรับบทบาทการเป็นผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับการแสดงถือว่าคมอัครเดชกินขาดถือเป็นหนึ่งในตองอูเพราะหนังเกือบทุกเรื่องที่คมอัครเดชสร้างล้วนได้รับความนิยมและทำรายได้สูงกำไรเป็นกอบเป็นกำทั้งนั้นอย่างเรื่องข้ามากับพระปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทับทิมโทนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มหาหินปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลูกขวานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ล้วนเป็นหนังที่เรียกได้ว่างานดีคิวบูดีตัดต่อดีฉับไวมุมกล้องและเพลงประกอบสมบูรณ์ลงตัวน่าประทับใจเพราะความเป็นนักคิดนักออกแบบเจ้าของไอเดียแปลกแหวกแนวสร้างสรรค์ไม่เหมือนใครจึงทำให้พระรองคนนี้หลังกระโดดจากการเป็นนักแสดงมาเป็นผู้อำนวยการสร้างก็สามารถยืนอยู่แถวหน้าของวงการได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วคมอัครเดชมีชื่อจริงว่าสมคิดเล่งอิ่วเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นคนฉะเชิงเทราจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จากนั้นได้สอบเข้าเป็นพลตำรวจที่โรงเรียนตำรวจนครบาลบางเขนหลังจากจบก็ได้บรรจุเข้าทำงานที่สถานีตำรวจนครบาลสามเสนอยู่มาได้ไม่นานก็ย้ายมาทำงานที่องค์การสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือสปอ.ในตำแหน่งพนักงานรับโทรศัพท์ด้วยใบหน้าคมคายหล่อเหลาเรียกว่าเป็นหนุ่มหน้ามนคนซื่อผิวพม่าในตาแขกก็ไม่มีอะไรเกินเลยถ้าจะกล่าวเช่นนั้นสาวแก่แม่ม่ายเดินผ่านต้องแอบมองเหลียวหลังทุกรายไปปี สองพันห้าร้อยสิบสาม คมอัครเดชอายุ ยี่สิบสี่ ปีได้มีโอกาสเจอกับครูชาลีอินทรวิจิตรนักประพันธ์เพลงผู้สร้างผู้กำกับชื่อดังที่เวลานั้นเป็นผู้ผลิตละครป้อนให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดหมอชิดและกำลังเตรียมจะทำละครบู๊ที่เคยทำเป็นหนังมาแล้วในเรื่องชาติเจ้าพระยาแต่ในความเป็นละครได้ใช้ชื่อว่าปิงวังยมน่านแทนครูชาลีมีความคิดบรรเจิดจะสร้างดารามารับบทในเรื่องนี้ใหม่ทั้งหมดยกเว้นดามดัสกรคนเดียวที่เป็นเด็กสร้างครูชาลีมาก่อนหน้านี้แล้วและเคยผ่านงานแสดงมาแล้วเรื่องหนึ่งคือละครเรื่องหญิงก็มีหัวใจ ซึ่งเป็นผลงานสร้างของครูชาลีเอง ครูชาลีได้ดามดัสกรมาแล้วหนึ่งคน ยังขาดอีกสามคน ถึงจะครบปิงวังยมน่านอย่างที่ตั้งใจ ต่อมาจึงได้สมคิดเล่งอิ่วเข้ามาเป็นดาวดวงใหม่ ครูชาลีได้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ ตามรูปหน้าที่หล่อเหลาคมคายว่า คมอัคเดช ต่อมาครูชาลีได้ลักษณ์อภิชาติ และโดมสิงห์โมลี มาจนครบสี่คนพอดี เป็นปิงวังยมน่าน อย่างที่ตั้งใจไว้ตามชื่อตัวละคร และเริ่มการผลิตละครเรื่องนี้ทันที พอละครออกอากาศ ผลปรากฏว่ากระแสละครได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเกินคาด ทางช่องเจ็ดจึงให้ทำต่อ คราวนี้เป็นละครแนวย้อนยุค เรื่องมะกอกสามตะกร้า ได้ลักษณ์อภิชาติเป็นพระเอก และทั้งดามโดมคมก็ได้รับบทโดดเด่นไม่แพ้กัน นี่คือสี่แม่น้ำแห่งวงการบันเทิงไทยในขณะนั้น เป็นผลงานการปั้นของครูชาลีอินทรวิจิตรที่รู้จักกันดีในนามของดามโดมคมลักษณ์และเรื่องราวประวัติความเป็นมาของทั้งดามดัสกร โดมสิงห์โมลี และลักษณ์อภิชาติ ทาง หกเก้า Stories ของเราได้นำเสนอผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อไม่ให้พลาดยอดฝีมือที่เหลือ หลังจากรับชมคลิปนี้จบแล้ว สามารถคลิกไปดูย้อนหลังได้ เพื่อเพิ่มอรรถเพิ่มรสและข้อมูลเด็กปั้นของครูชาลีอินทรวิจิตรจะได้ครบชุดสี่คนพอดีครับ ดามโดมคมลักษณ์เมื่อพูดถึงงานการแสดงหนัง ดามดัสกรได้เข้าสู่วงการก่อนคนอื่น คือในเรื่องเจ็ดสิงห์คืนถิ่น ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พอถึงกลางปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครูชาลีอินทรวิจิตรเตรียมงานสร้างหนังเรื่องสื่อกามเทพ เตรียมปั้นนักแสดงหน้าใหม่เข้าสู่วงการหนังไทยจำนวนสี่คน คนแรกคือลักษณ์อภิชาติที่ครูตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นพระเอก ส่วนคมอัคเดชแม้จะหล่อคมสมชื่อ แต่มีบางอย่างที่ครูชาลีมองว่าเขาน่าจะเป็นพระรองมากกว่า ส่วนดามดัสกรกับโดมสิงห์โมลี ควรเอาดีทางบทร้ายถึงจะรุ่ง ทุกอย่างถูกวางไว้อย่างลงตัว ตระเตรียมพร้อมสรรพ แต่พระเอกนางเอกหลักของเรื่องก็ต้องมี คืนเอาเด็กปั้นทั้งสี่ ซึ่งเป็นหน้าใหม่ทั้งนั้นลงเพียวๆ ก็เกรงว่าหนังจะขายไม่ได้ ว่าแล้วครูชาลีก็ไปได้พระเอกนางเอกหลัก มาช่วยผลักดันพระเอกหน้าใหม่ อย่างลักษณ์อภิชาติ และทีมเด็กปั้นที่เหลือ นั่นคือ สมบัติเมธานีกับเพชรราชวราช ในเรื่องสื่อกามเทพเข้าฉายปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต่อมาท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลได้ติดต่อขอดาราในสังกัดของครูชาลีสองคนเพื่อร่วมแสดงในหนังเรื่องแรกของท่านในฐานะผู้กำกับการแสดงเต็มตัวในเรื่องมันมากับความมืดปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครูชาลีจึงให้คมอัคเดชกับดามดัสกรไปแสดงแน่นอนในวงการแสดงหนังคมอัคเดชมักได้เล่นเป็นบทคนดีเป็นพระรองเป็นตัวตามตัวประกบความโดดเด่นในเรื่องจึงเป็นของลักษณ์อภิชาติกับดามดัสกรพระเอกกับดาวร้ายของเรื่องเสียเป็นส่วนใหญ่ทำให้คมในเรื่องของชื่อเสียงอาจจะโด่งดังสู้ลักษณ์กับดามไม่ได้และบทพระรองผู้เป็นตัวตามตัวประกบก็มีให้คมเล่นแนวนี้มาโดยตลอดเกือบทุกเรื่องจะมีได้รับบทผู้ร้ายบ้างอยู่เพียงไม่กี่เรื่องเช่นเรื่องขอบฟ้าเขาเขียวปี สองพันห้าร้อยสิบหก ทำให้คมอัคเดชวางแผนอนาคตไว้ว่าจะผันตัวเองไปเป็นผู้อำนวยการสร้างจึงได้ซุ่มเก็บข้อมูลการทำงานเบื้องหลังทุกอย่างทุกขั้นตอนระหว่างการเป็นนักแสดงรอเพียงเวลาที่พร้อมเท่านั้น คมอัคเดชมีภรรยาคนแรกก่อนเข้าวงการก็คือนันทวันกันเกษมมีพยานรักร่วมกันสองคนก่อนจะเลิกร้างกันไปและภรรยาคนที่สองก็คือจันทราจันทมณีมีบุตรธิดาร่วมกันสองคนปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คมก็สามารถเก็บหอมรอมริบเงินได้ก้อนหนึ่งจึงคิดผันตัวเองมาเป็นผู้สร้างเขาได้เข้าไปขอคำปรึกษาจากครูชาลีครูผู้ปั้นเขาขึ้นมาอย่างผู้ใฝ่รู้หนังเรื่องแรกที่เขาสร้างอาจเป็นการประกอบสร้างจากไอเดียของใครหลายคนเพราะคมยังเป็นหน้าใหม่ไม่มีประสบการณ์และยังขาดความชำนาญอยู่มากแต่เขาเป็นคนหัวไวเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วใช้แนวทางผู้สร้างหนังเก่าๆมาเป็นแนวทางให้ตัวเองก็คือให้ภรรยาเป็นผู้อำนวยการสร้างและตนเองเป็นผู้กำกับการแสดงใช้ชื่อบริษัทสร้างหนังว่าอัคเดชฟิล์มใช้ชื่อจริงตนเองคือสมคิดอัคเดชเป็นผู้ดำเนินงานสร้างแต่ชื่อผู้กำกับใช้ชื่อในวงการว่าคมอัคเดชอัคเดชฟิล์มของคมอัคเดชได้ดาราในกลุ่มที่เล่นด้วยกันมามาร่วมแสดงกันทั้งหมดนับตั้งแต่ยอดชายเมฆสุวรรณที่เล่นด้วยกันนับตั้งแต่เรื่องสวนสนเป็นต้นมาที่ขาดไม่ได้คือดามดัสกรโดมสิงห์โมลีและลักษณ์อภิชาติผลงานการสร้างหนังเรื่องแรกของโดมอัคเดชคือเรื่องปล้นครั้งสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แม้จะไม่ประสบความสำเร็จเปรี้ยงปร้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาขาดทุนและมีกำลังใจทำต่อ ฝึกฝนเรียนรู้มุ่งมั่นและกัดไม่ปล่อยเท่านั้นคือวิชาชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จเขาทำกันในขณะบทบาทหน้าที่ใหม่ของคมอัคเดชในฐานะผู้สร้างผู้กำกับกำลังจะไปได้ด้วยดีแต่ชีวิตคู่ของเขากลับประสบทางตันจนต้องเลิกรากับภรรยาคนที่สองไปหลังผลงานการสร้างหนังเรื่องที่สองในนามของอัคเดชฟิล์มนั่นคือเรื่องเผาขนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากคมอัคเดชเลิกร้างกับภรรยาคนที่สองคือจันทราจันทมณีต่อมาเขาได้พบรักกับนักธุรกิจสาวสวยเป็นนักธุรกิจสายหนังภาคใต้พรพิมลมั่นฤทัยสาวมั่นฉลาดและขยันผู้ให้เกียรติคมอัคเดชเป็นผู้นำครอบครัวในแทบทุกเรื่องและอย่างเต็มที่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คมคิดสร้างหนังต่อในนามบริษัทของพรพิมลผู้เป็นภรรยานั่นก็คือโคลิเซียมฟิล์มซึ่งเป็นบริษัทผลิตหนังและก็จัดจำหน่ายเองพรพิมลขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการสร้างคมฟอร์มทีมงานสร้างหนังขึ้นมาเป็นของตัวเองเพื่อตอบโจทย์ไอเดียสุดบรรเจิดของเขาโดยเขาได้หยิบบทประพันธ์ของศักดิ์สุริยาเรื่องไผ่กำเพลิงมาสร้างได้หมูมนูวรรณยกตากล้องใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่จากเมืองกาญได้นักเขียนและคอลัมนิสต์จากนิตยสารเดอะเนชั่นมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเขาคนนั้นก็คือบัณฑิตฤทธกลยามว่างคมชอบดูหนังต่างประเทศชอบดูซีรีส์ศึกษาจุดเด่นจุดน่าสนใจในหนังให้คนอยากมาดูพอดูแล้วนำไปบอกต่อแบบปากต่อปากนี่คือชั้นเชิงและเทคนิคเรียกคนดูของโดมอัคเดช ในหนังเรื่องไผ่กำเพลิงมีเรื่องราวเกี่ยวกับช้างคมเลยใช้ช้างเป็นจุดขายเน้นขายช้างก็ว่าได้โดยเขาคิดว่าจะเป็นยังไงถ้าพระเอกในเรื่องอย่างสมบัติเมธานีกำลังถึงจุดที่ลำบากที่สุดและให้นางเอกคืออรัญญานามวงศ์ขี่ช้างเข้ามาช่วยคนดูต้องฮือฮาและชอบแน่ๆผลปรากฏว่าเป็นไปเกินคาดนอกจากคนดูจะชอบฉากนี้แล้วยังพูดปากต่อปากจนทำให้หนังสามารถทำรายได้ถล่มทลายคมเป็นฝ่ายผลิตหนังพรพิมลซึ่งเป็นภรรยาในนามของโคลิเซียมฟิล์มเป็นฝ่ายลงทุนและการจัดจำหน่ายก็เป็นไปได้อย่างงดงามเพราะขายเองด้วยความเป็นมืออาชีพของพรพิมลเรื่องสายหนังไม่ต้องห่วงขายได้หมดทุกสายอย่างมืออาชีพจริงๆโคลิเซียมฟิล์มเป็นหนังค่ายเดียวในตอนนั้นที่มีทีมงานเป็นของตนเองทุกแผนกตั้งแต่นักประพันธ์เรื่องนักเขียนบทไปจนถึงนักแสดงประกอบกลายเป็นอาณาจักรของคนทำหนังที่มีงานป้อนให้กับบุคลากรและทีมงานจนสามารถก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จในขั้นที่เหนือกว่าทุกคนคมอัครเดชได้หมูมนูวรรณยกเป็นตากล้องได้วันชัยเล่งอิ่วน้องชายมาเป็นผู้ช่วยกล้องได้บัณฑิตฤทธกลมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับได้ครูชาลีอินทรวิจิตรและท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลมาเป็นที่ปรึกษาทีมงานคุณภาพแบบนี้จึงทำให้หนังแทบทุกเรื่องของโคลิเซียมฟิล์มกลายเป็นความทรงจำที่สุดแสนประทับใจของคนดูตลอดมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ คมได้สร้างหนังเรื่องลูกขวานเป็นหนังบู๊ที่แปลกไปจากเรื่องอื่นเจ้าอื่นนั่นก็คือแทนที่จะใช้ปืนเป็นหลักกลับให้ใช้ขวานและไม้ตะพดแทนตัวละครก็มีชื่อเพราะพริ้งอย่างสิงหาคลองแดงมาดชาติชุมพรตันตะลุมพุกผาดขุนทะเลนกแพรเงินแถมยังให้เกชาเปลี่ยนวิถีดาวร้ายเบอร์หนึ่งมาเล่นเป็นฝ่ายดีเป็นพวกพระเอกนี่จะไม่ให้บอกว่าเป็นไอเดียสุดแปลกแหวกแนวของคมอัครเดชได้อย่างไรพอหนังเรื่องลูกขวานออกฉายคมก็กลายเป็นผู้สร้างผู้กำกับที่ทุกคนในวงการยอมรับในฝีมือและไอเดียปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คมสร้างหนังเรื่องมหาหินจับสมบัติเมธานีมาโกนหัวแถมให้ยิงมุกกระจายทั้งเรื่องจนหนังสามารถกวาดรายได้เป็นหลักล้านเหมือนกับทุกๆเรื่องที่ผ่านมาปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คมจับมือกับนักเขียนนามปากกาว่าพรน้ำเพชรหรือชื่อจริงก็คือไพจิตรสุภวารีสร้างหนังเรื่องเสือภูเขาได้พระเอกจากค่ายละโวภาพยนตร์ของท่านมุ้ยชาตรีเฉลิมยุคลอย่างสรพงษ์ชาตรีมาเล่นได้นางเอกจากค่ายของไพจิตรสุภาวารีคือจารุณีสุขสวัสดิ์มาร่วมสร้างความเข้มข้นจับพิภพผู้พินโยกับสมศักดิ์ชัยสงครามมาเป็นคู่หูดูโอที่เล่นร้ายแต่ขายขำทั้งเรื่องเสือภูเขาจึงกลายเป็นหนังทำเงินล้านอีกเรื่องของคมอัครเดชและโคลิเซียมฟิล์มในระยะเริ่มต้นของบริษัทคมจะทำหน้าที่เป็นผู้กำกับการแสดงผู้มีไอเดียอันบรรเจิดระยะหลังๆพอบริษัทมีงานเยอะสร้างหนังหลายเรื่องเลยได้ให้มนูวรรณยกตากล้องมาเป็นผู้กำกับดูบ้างให้บัณฑิตฤทธกลจากผู้ช่วยผู้กำกับผู้เขียนบทขยับขึ้นมาเป็นผู้กำกับการแสดงเต็มตัวซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแทบทุกเรื่อง คมอัครเดชและโคลิเซียมฟิล์มมีจุดเด่นที่เหนือกว่าค่ายหนังค่ายอื่นๆก็คือมีทีมงานขนาดใหญ่ยักษ์เป็นของตัวเองมีพระเอกนางเอกเป็นของตัวเองอย่างบินบรรลือฤทธิ์กับหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงที่คมปั้นขึ้นมาเองกับมือผลงานเรื่องสุดท้ายที่คมอัครเดชเป็นผู้สร้างก็คือเรื่องกองร้อยห้าศูนย์หนึ่งตอนถึงใจจะแตกแต่ไม่แตกแถวปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนจะเบนเข็มไปผลิตละครโทรทัศน์ป้อนช่องเจ็ดได้ทองก้อนสีทับทิมเป็นผู้กำกับของค่ายนับแต่นั้นมาในนามของบริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปธุรกิจของพรพิมลมั่นฤทัยนอกจากเป็นสายหนังเป็นเจ้าของโรงภาพยนตร์แล้วยังมีบริษัทเครื่องไฟกองถ่ายและเป็นผู้ผลิตละครอีกด้วย เพราะความเป็นคนช่างคิดใช้ความคิดใช้ไอเดียมากใช้สมองอย่างหนักแทบตลอดเวลานี่เองอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราต้องสูญเสียบุคลากรที่ดีที่สุดคนหนึ่งของวงการไปคมอัครเดชจากไปด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกที่โรงพยาบาลทักษิณจังหวัดสุราษฎร์ธานีสิริอายุ หกสิบหก ปีทาง หกสิบเก้า Stories ของเราขอร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ของผู้สร้างผู้กำกับผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ด้วยครับคมอัครเดชชื่อนี้คือตำนาน